เอาละนะครับผมนะวันนี้ก็เข้าสู่เกมของ All Star Tower Defense กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาทำ สามสิบสอง หรือ หกสิบสี่ หรืออะไรต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาอะไรวะ พี วี พี กับอ่าคนคนหนึ่งแล้วกันนะครับนะ คุณอาจจะเห็นในหน้าปกคลิปแล้วก็เหอะนะเออนะฮะว่าเป็นใครนะฮะซึ่งก็คือ เอ เอ็ม เค Channel ปะวะเขามี Channel ลงท้ายวะไม่รู้แล้วจำไม่ได้เลยแต่จำได้แค่ เอ เอ็ม เค หัวฟ้าฟ้าแล้วก็ลงท้ายด้วย Z ดิเออนั่นนะครับอืมก็นี่ก็อ่าทำไมภาพไก่อย่างนี้ เดี๋ยวคุณไปรู้เลยเว้ย เดี๋ยวคุณรู้เลยว่าทำไมถึงผมปรับภาพโคตรกากขนาดนี้นะครับผมเอามาแต่เนื้อเนื้อมาให้เลยครับว่ามันเป็นยังไงบ้างการจัดตัวเอออะไรเออต่างๆนะครับผมให้มาเป็นจำนวนเท่านี้เลยละกันนะครับนะเออถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่นเซตอะไรลง พี วี พี กันนะครับบอกบอกกันได้นะครับนะเออเพราะเพราะว่าคอนเทนต์ไม่มีแล้วโอเคนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าเอ้ยยังยังยังกระโทษไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าแล้วทุกคนว่ากูชนะหรือเปล่า
โอเคครับ
อืม
อ่ะวันนี้เรามาทำอะไร
ในที่ ในที่สุดก็มา
เฮ้ยเอ้ยรอรออยู่เหรอรอนานปะเนี่ย
รอ นานดี
โอเค เออ พอดีพอดีมาช้าหน่อย
โอ
อืม้
ย โอเคครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันจะหนึ่งหนึ่งเหรอ
นั่นสิ นั่นสิสองสองไม่ใช่เหรอหรือเปล่า
อ๋อสองสองอืมโอเคก็อืมก็ปกติก็เรามันเป็นอืมดูโออันดับหนึ่งของโลกนี่หว่า
เอ๊ ดูแรงก็รู้แล้วว่าเป็นโนหนึ่ง แม่ แม
<laughs> โนหนึ่งจริงโนหนึ่งจริงเออ
่ เออ
เนี่ยเดี๋ยวเรา
แม่
เริ่มจัดทีมเลยดีกว่าเพื่อ
โอเค
เพื่อเป็นการไม่เสียนะเวลานะครับจะจะเล่นอย่างเงี้ยจะเล่นอย่างเงี้ยอืม
โอเค ใช่ใช่ใช่ อ่าโหลดเข้าเกมเรียบร้อยด่านอะไรวะนี่โอ
จริง้ป้าน่ะ
โอ้
เราอยู่ในกันในเกมแล้วอ่ะ
เฮ้ยโกฮัง
อะฮะตึง
โกฮัง
พอดี
โกฮังนี่หว่าโอ้โหดูดูจากตัวแล้ว น่าจะเก่งอยู่พอตัวแล้วเวลแปดสิบแปดแปด
เออว่ะ
น่าจะเก่ง
เออว่ะ
เดี๋ยวแล้วฝั่งเราฝั่งไหนอ่ะ ฝั่งฝั่งไหน
ไฮ ไฮ
ไอ้
เอ้ยเฮ้ยเขาเศร้าอ่ะเฮ้ยเขาเขาเศร้าเลยเฮ้ยดูดิคือ
อิ่ม เออพี่พี่พี่ เราเราต้องไปกันฐานอ่ะพี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ของเราอ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้
เขาฝั่งไหน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปั๊มตังค์เดี๋ยวพี่ปั๊มตังค์
ได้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 แล้ว
แกวางกิวเมหน้าบ้านมาเลยแกวางอุ้ยวางกิวเด็กวางกิวเมหน้าบ้านมาเลย
เออวางนี้ เออความจริงก็น่าจะวางดักเนาะของแต่ละมุมอะนะเออ
<laughs> วางกิวเม เออเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน
ไม่ได้เล่นนาน
แต่พี่ปั๊มตังค์ตอนนี้แล้วกันนะ
โอเค ตรงไหนเอ่ยตรงนี้
เอ๊ะพี่เอ๊ะดูดิหลังหลังสุดเลยอ่ะเออ
โอเค โอเคเฮ้ยพี่พี่ผมมีทริคดีๆคือพี่ต้องวางแต่ของแต่ละมุมของฝั่งฐานมันอะเก็ตปะของมุมมันอะเพื่อการวางหนวดดำของมัน
ใช่ ได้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 
อ่าอ่าโอเค ผมก็วางตัวเดียวแล้วก็รอยาว เออ
อืม
รอยาวยาวๆเลย เออ
ไปเนี่ย stun stun เนี่ย stun ตอนปั๊บเอ้ยยังยังไม่ได้แอมหรอกจริงไม่ได้แอมหรอกนับวิใช้ทัน
มันเลงไงมันเลงมันเลงมันเลง
มันเลงมันเลง
ไอเนี่ยไอเนี่ยมันเลงมันเลง
นับนับนับเวลาให้ดีๆนับนับเวลาดีๆก่อนนะมันเลงพี่มันเลงพี่น้องชายมันเลงพี่
มองอย่างห่างๆอย่างห่วง
เออ
เออ
โอเคกดก่อนกดก่อนกด buff ก่อนทำไมกด buff ก่อน
เออ เออ อืม
อืม สู้กับน้องชาย
แม่ ไอ้ห้าสิบแล้ว เอ้ยมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่มเริ่มเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่มมันเริ่มแล้ว
เอ๊ะกด มัน stun มัน stun เรามัน stun เองยังไม่กดหรอก buff อ่ะพี่ยังไม่กดหรอกนะ
เฮ้ยพี่มันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่มหลุดไปนู่นแล้วพี่โอ้วิ่งไวชิบหายนี่
ข้ารู้ทันนะ ไปครับ เราก็เริ่มหลุดแล้วเหมือนกัน
ใช่แต่แต่ว่ามันแลดูของมันไกลกว่า
เราสามารถย้ายพื้นที่ได้นะหรือจะพื้นที่นี้ก็ได้แล้วแต่
ไม่ อ่าอันนี้แหละนี่แหละมันน่าจะควบคุมทุกสารทิศ เพราะคนนั้นผมมันตีครบเลยอะครบทุกทิศเดียว
โอเค โอเค
เฮ้ยพี่ เลือดมันเยอะชิบหายเลย
บับอะไรบับระยะเหรอ เอ้ยมันมันเอ๊ะแหม stun stun ไม่ไม่ได้แอมหรอกแกก็รู้นี่ว่าพวกเรามันดูโออันดับหนึ่งของโลก
มัน summon มาเรื่อยๆมัน summon มาเรื่อยๆพวกบอสอะ
ไม่ใช่ถ้าเราแพ้ตัดออกนะ
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> แพ้แล้วไม่เอาลง
ตาแรกตาแรกตาแรกอะใจเย็น
แพ้ไม่เอาลงชนะเอาลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
<laughs> ไม่ใช่ด้วย คือประเด็นคือมันอัดคลิปนานเนี่ย
ได้ เออ
กด buff ทำไมอ่ะเอ๊ะเอ๊ะ stun stun เอ๊ะกด buff ก่อนกด buff ก่อนทำไม
โอ้เลือดเก้าล้านอือ
สู้ใช่
เมื่อกี้น่าจะได้เซนเดนโนตว่ะพี่ต้องลองอ่ะต้องลองเล่นเซนเดนโนต
มันมันไม่ slow เหรอ
slow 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 มัน slow ได้แค่นี้
มันไม่ slow เหรอ ไม่ไม่ไม่ฝั่งมันอ่ะมันไม่มี slow เหรอ
อ๋อ มันน่าจะไม่มีขนาดขนาดไม่มีนะ
ไม่มีเราก็ชนะชิวๆเลยดิ
หรือเปล่าไม่แน่มันต้องดูตรงตัวบินตัวบินแม่ง เถื่อนมากตัวอะไรตัวตัวบินเถื่อนแบบเถื่อนชิบหาย เฮ้ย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 
อุ้ยเชี่ย
อะไรอะไรบับบับเบ้า
เรียบร้อยน้องชาย
ชัวร์
หมาเบ้าเรียบร้อย
เออตัวนี้มันวิ่งยาวเลยพี่เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยตีช่วยช่วยตีช่วยตีได้ช่วยตีได้เดี๋ยว
เฮ้ยดูดิ
slow อยู่ ช่วยตีได้ช่วยตีได้สวย
คือเออมันวิ่งมันวิ่งมันมันวิ่งมาแล้วฝั่งฝั่งมันวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
คนบาไปก่อนคนบาไปก่อนหกสิบวิ
คือคือคือตอนนี้คือมันมันมันใช้นี่อยู่อะไรอ่าแล้วพี่เดี๋ยวผมไปตีพวกพวกบอสให้ ตัวโคนนี่แหละคือสำคัญเลือดตัวละสิบสองล้านนะพี่
น้องชายไป น้องชายพี่ว่านะ
นะ
เราไปนี่ไหม ขายบูม่าแล้วแกไปวางตรงบัฟให้มันแบบไอ้นั่นเลยอ่ะเก็ตปะ
ผมว่าผมขายหมดแล้วไงพี่ทุกตัวแล้วทุกตัวแล้วตรงนั้นนะคือทุกตัว
ตกครบแล้วปะ พี่เองพี่เองพี่เองน้องชายพี่เอง
เฮ้ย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 ตอนนี้คือมันใช้
พี่เองพี่เอง ชายตีน้องชายตีไปก่อนนะ
มันใช้นี่อยู่เลยพี่มันใช้ เดนโนตไปเรื่อยๆอยู่ตอนนั้นมันใช้บาบารมีเดนโนตเปล่าวะ
ไม่เดนโนมานี่หรอ
มีมีออฟหรือเปล่าเดนโนตอ่ะ
มันไม่นั่นได้หรอ หืม
เนี่ยของมันมีออฟหรือเปล่า เฮ้ยพี่หลุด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 
ไม่หลุด
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหเลือดสิบเจ็ดล้านช่วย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 หน่อยพี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย สิบเจ็ดล้านตอนนี้
พี่ติดพี่ติด
สิบเจ็ดล้านหนึ่งสิบห้าแล้วสิบหก ถ้าเกิดเราอยู่นานกว่าเราก็ชนะแค่นั้นแหละ
โอ้โห
ขอเพียงแค่นั้นแปดล้านแล้วพี่แปดล้านสี่สามสองหนึ่ง
คีบับ พี่ยังพี่คีบับอยู่
ปึ๊บตอนนั้นมันน่าจะมันน่าจะตีตายอยู่ มันใช้บารมีของเดนโนตโกง
ห้าหก
โกง
เจ็ด
อือหือ
แปด เก้า สิบ
อืออือ
โอเค
เริ่มแหลกแล้วพี่เริ่มแหลกแล้วเริ่มแหลก
โอเค
โอ้โทรศัพท์ใคร
นะนะ
โอเคโอเค
โทรแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะรับสายกันแป๊บนึงรับรับสายแป๊บนึงนะโอเคโอเค
โอเค อือ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บับให้แป๊บนึงนะ
มัน
สักครู่สักครู่
เริ่มแหลกแล้ว คอมพิวเตอร์ระเบิด ต้องซื้อคอมเครื่องนึงละแสนแล้วมั้งเนี่ย
ปั๊บโอเคบัฟต่อบัฟต่อ
เฮ้ยพี่ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วเราเราใกล้ถึงความฝันแล้วพี่
ไม่รู้ว่าฝั่งมันหลุดหรือเปล่า
ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้ว
มันมันมันจะแตกยัง
แหลก
ไม่ไม่มัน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 จะแตกยัง
ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้วใกล้แล้วเราเราด้วยเราด้วยเราแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงโกคูอะโกคูเรายังไม่ได้ตีปะ
สวย มาพี่โดนสตันแต่พี่กดทันฟุบโอเค
สวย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  แต่อันนี้คือเราคือเราตัวที่เราต้องกลัวก็คือตัวโคนนะพี่ ดูตัวโคนเนี่ย <laughs> เลือดเป็นล้านร้อยล้านพันล้าน
โอ้โห ใครใครไกลกว่านะตอนนี้ใครไกลกว่า
ไม่รู้ไม่รู้พี่ผมตีตัวตัวบอสอะไรไม่รู้นี่ก่อนพี่ตัวแอร์มาแล้วพี่ตัวแอร์มาตีแหละเวแล้วตัวแอร์มาพี่ตัวแอร์มาวะพี่ต้องไปตีตัวแอร์
พี่บับทันพี่บับแล้วพี่บับพี่บับทันแล้ว ใส่โกคูแป๊บ
พี่ พี่อ่างั้นเดี๋ยวผมไปตีตัวแอร์นะ
จะต้องตีจะต้องตีก่อน พี่ต้องบัฟ
ดูดิ damage เขาลงไปสองสองร้อยกว่าล้านแล้วอะ
โอเคพี่บัฟ
เขามี เขามีเรนโนตเนี่ย
ไม่เป็นไรมันกดได้แค่ทีเดียวไม่ใช่หรอ
เฮ้ยพี่ ใช่แต่ว่ามันมีประมาณตัวหนึ่งประมาณ กี่เท่าเท่าไหร่พี่หกแสนอ่ะ
ทนได้ทนได้
พี่ ผมว่าแตก เขาเขาอ่ะเขาว่าแตกก่อนเราอ่ะพี่
อะไรแต่
แม่พี่ไปยืนรอดูเลยก็ได้นะพี่หยอกหยอกหรือเปล่าวะ
ใช่ไหม ไม่วะเขาถึงไหนแล้วอ่ะ
ถึงเกือบเกือบหน้าป้อมแล้วพี่
โอเค
ของเราก็เกือบเกือบแล้วพี่
เขาไม่มีเขาไม่มีตัวสโลเขาไม่มีตัวสโล
ใช่ใช่ตอนนี้คือคอมพิวเตอร์ผมกระตุกชิบหายเลยพี่
สวยความกระตุกเนาะ เฮ้ย
คอมพี่ก็น่าจะเป็นเลยแหละ
ไหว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 แล้วไหว
ใช่เป็นอยู่เป็นอยู่ เออ
หน้าบ้านแล้วหน้าบ้านแล้วหน้าบ้านแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้ว
ขอแค่ให้มันถึงก่อนเราอะพี่ก็นั่นแหละขอแค่ให้มันถึงก่อนเราอะ
เรามีสโลเรามีสโลน้องชาย
แต่ว่าตัวบินเนี่ยพี่ตัวตัวบินน่ะตัวบินยังไงดีตัวบินน่ะ
ไม่ไม่ใช่มันไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาเลย บาพี่โดนสตันแต่พี่ยังไม่ได้กด
สุดๆอะพี่บอกเลย
พี่รอมันหายสตันหายแล้วโอเคกด
กด กดกดพี่กดเอาตันอีกอะ
เอ้า เอากดแล้วกดแล้วโอเคกดกดได้กดได้
พี่ พี่ตัวเอตัวเอตัวเอก่อนตัวเอก่อนตัวเอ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 ก่อนพี่ไม่ช่วยไม่ช่วยตีตัวเอก่อนตัวเอตัวเอตัวเอ
มันชนะแล้ว เราชนะเราชนะก่อนหรือเปล่าวะ
ตอนนี้ตอนนี้คือผมไม่เห็นฝั่งมาแล้วอ่ะมันมันมันนี่อ่ะ ตัวเอตัวเอพี่ไกลแล้วไกลแล้วตัวเอฮิว
พี่บัฟอยู่พี่บัฟอยู่
ฮิวฮิวฮิว
ใจเย็นพี่ต้องพับ
ตัวเอตายตรงนี้มันก็น่าจะมีสิทธิ์ชนะแล้วพี่ มันอยู่ไหนไม่รู้เฮ้ยเว็บเว็บเว็บทุยเว็บตันหกสิบ
ทันทันทัน
แล้วตัวคนนี้ตายก็คือรอดถ้าเกิดตัวตัวตัวนี้ตายคือรอดพี่ตัวนี้ตายคือรอด
บัฟหมดบัฟหมด พี่บัฟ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 ได้
พี่พี่จะแตกแล้วพี่ ตัวตัวท้ายตัวท้ายโอ้สี่สิบกว่าล้านหือ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มันถึงไหนแล้ววะพี่ผมมองไม่เห็นมาแล้ว
โอเคโอเค พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
พี่พยายามบัฟ
เราก็มัวแต่เราคือเราต้องดูของเราไปก่อนเฮ้ยมันนี่วะพี่มันมันตันมันตันเชียร์แล้วโกคูมันตายมันตายพี่ตัวแอร์ตายโอเคสวยสวยพี่เหลือตัวตัวหนึ่งพี่ตัวหนึ่ง ตาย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  พี่ไปดูฝั่งมันให้หน่อยดิพี่ผมมองไม่เห็นของมันแล้วกระตุกมากเลย
เดี๋ยวพี่บัฟก่อน
อือ โอ้โหเลือดเหลืออยู่ยี่สิบกว่าล้าน
เฮ้ยบ้านมันจะแตกกัน บ้านมันจะแตกบ้านมันจะแตกกัน
ใช่ของเรา
เฮ้ยทำไมมัน slow วะเฮ้ยทำไม slow อ่ะ
ไม่รู้พี่ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ทำไมมัน slow ก็ไม่รู้ว่ามันมันก็ไม่มีนี่เนี่ย
มึงพี่ buff ก่อน buff หมด
โอเคพี่โอเคโอเค
เฮ้ยโอ้โห buff โดน stun แป๊บนะ พี่รอ โอเคกดทัน
เอ้ยของมันใกล้แล้วใกล้นานแล้วด้วยเนี่ยมันใกล้แพ้นานแล้วแล้วคอมผมก็ใกล้แล้ว
มันใกล้ยังแล้วเราอ่ะแล้วเราอ่ะ
คอมคอมผมใกล้แล้วใกล้จะระเบิดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขายุงไป มันจะแตกยังตัวแอร์ตัวแอร์มาตัวแอร์มา
เออ เอาไม่ทันแล้วพี่ ไม่ทัน เฮ้ย
เพียงแค่ buff
พี่พี่ใกล้แล้วมันใกล้แล้วมันใกล้แล้วไม่ได้แล้วใกล้แล้วใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เพียงแค่ buff สวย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 
ใกล้แล้ว บอกว่า
กูพยายาม กูพยายามมานานถึงเวลา
พยายามชนะ อย่า โอ้โห
ถึงเวลามา
หายแหลกแล้วเว้ยโธ่บวกมาเท่าไหร่สิบเอ็ด
ถึงเวลา
ก็ที่หนึ่งอะครับอืม
เออก็ก็ก็เรามันโนนหนึ่งอาครับ
นะ อือฮือ ก็คอมเกือบจะระเบิดอะครับ
เออ
โอ้โห
ท้อแท้จริงๆ
โอ้
นี่เราไปไปปิดในเติบรวมเลยโอเค
อ่า
ปิดตรงนี้เลยแล้วกันเนาะหรือว่าไง
โอเคปิดตรงนี้เลยก็ได้
โอเคงั้นก็ให้ใครปิดพี่ปิดหรือแกปิดแกปิดแกได้ปะ
อ่า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะครับว่าใครอยากให้ทำเซตอะไรยังไงก็เซตดรากันบอลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะคอมเมนต์ได้เลยละกันนะครับนะเจอกันคลิปหน้าเลยละกันนะครับว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไร
คอมเมนต์มาได้นะครับ นี่ แล้วก็
เจอกันนะครับ
อืม ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบายพวกเราสองคนก็ลาเพียงเท่านี้บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย